สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 7 กันยายน 2563 นะครับใจวันสงกรานต์ครับ ภารกิจวันนี้ก็จะพามาเก็บไข่หอยเชอรี่นะครับ เพื่อที่จะไปเพาะ นะครับไปฟักไข่เองนะครับ นี่ก็เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับบ่อพ่อแม่พันธุ์ หอยเชอรี่ ก็เก็บแบบง่ายๆนะครับ โดย ผู้เชี่ยวชาญนะครับ มาจากประเทศเกาเหลา มิซิมิซิ คิริบิ ตุลุปุ มาเก็บไข่หอยนะครับ หอยก็จะขึ้นมาไข่ทุกวันนะครับเราก็ทยอยเก็บ ทุกวันนะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่โทรมาสอบถาม ว่าทำไมหอยตายนะ สาเหตุก็คือท่านไปเก็บหอยจากแหล่งธรรมชาติมาลงบ่อปูนนะครับ หอยเขาเคยอยู่ธรรมชาติแล้วก็เรามา จำกัดพื้นที่เขานะครับแล้วเขาก็ จะเกิดภาวะนอกน้ำนะครับ ดังนั้น เราก็ต้องเก็บไข่นะครับเก็บไข่มาฟักเองนะครับ การฟักก็หนักนะครับก็ ใส่ถาดกระดาษแบบนี้นะครับ รองด้วย ภาชนะอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าเอากระดาษรองไว้แบบนี้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 7 วันนะครับ 5 วัน นะครับก็จะเก็บไข่หอยมาใส่ถาดนะครับ ค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวมันจะแตกนะครับ หอยก็ไข่ นี่ก็คือเป็นลักษณะของไข่หอยใหม่นะครับ ประมาณ 1 วันนะครับ ก็มารอติดตามอีกทีนึง เราจะฟัก ก็จะเป็นบ่อ ขุนนะครับ กำลังขุน ก็ปล่อยลงในร่องน้ำ ครับในร่องน้ำเราก็ปล่อย ลูกหอยเพื่อที่จะทำไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็ เราก็ปล่อยในร่องน้ำก็มีนะครับหอยก็จะขึ้นมาไข่นะครับ ตามเสานะครับอันนี้ก็ทำการ ส่วนหนึ่งเราก็จะปักหลักไว้นะครับ ตอกหลักไม้ไว้เพื่อที่จะให้ หอยขึ้น มาไข่ ปกติหลักเขาก็จะไข่ใส่ผักบุ้งนะครับ แล้วก็จะเก็บ ยากแล้วก็ กำลังเสาหลักให้หอยขึ้นมาไข่นะครับ ศัตรู นกปากห่างนะครับ นกปากห่าง แมลงกระสอบนะครับ แมลงกระสอบ ช่วงนี้หอยและจากแหล่งน้ำธรรมชาติก็ใกล้ ไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็มีการเพาะเลี้ยง ในร่องน้ำนะครับ เพื่อที่จะจัดจำหน่ายแล้วก็ไว้เป็นอาหาร พ่อแม่พันธุ์หอยเราอยู่ในร่องน้ำนะครับ วันนี้ก็ต้อง ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับท่านใดสนใจในการเลี้ยงถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 089 5 0หยุดภานุครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลัง ใจขอบคุณครับสวัสดีครับ